บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะครับประกาศผลตรงกับวันอังคารที่1กรกฎาคมนะครับ68นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมนะครับผมเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆสมาชิก FC ขาประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับเดี๋ยวจะมาคัดตัวเด่นให้นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเนาะสำหรับ ในรัฐบาลไทยนะครับสำหรับในรอบวันที่1กรกฎาคมนี้ก็ถือว่าคัด เด่นให้แล้วนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาเช็คจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีเต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่คือเก่านั่นแหละสำหรับแนวทางผมเนาะเป็นสูตรเป็นแนวทางในมาชิกนะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยนะครับสำหรับในวัน ที่ นะครับ29นะครับมิถุนายนนะผมก็จะมีแนวทางขบวนด่วนผมนั่นแหละนะครับสำหรับใครที่จะชมก็นะครับ ทางแอปเขียวได้เลยนะมาชิกนะครับเนาะ BT 827นะฮะใครที่จะชมนะครับสำหรับขบวนด่วนผมในรอบที่ผ่านมานะมาชิกนะสำหรับขบวนผม ด่วนผมเนี่ยนะครับ ผมเด่นที่6เนาะนะครับผมเด่นที่6เนี่ยมาที่06นะครับ06นะครับนะครับผมจับ3ไม่นั่งแถวเดียวนะครับสำหรับขบวนด่วนเนาะทัก BT 827นะใครจะชมนะครับผมนะครับเดี๋ยวคัดเด่นให้นะครับโอเคนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะมาชิกนะครับก็จะ มาคัดตัวเด่นให้นั่นแหละสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับสำหรับในทางรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับ พี่มาชิกนะครับ ที่มาติดตามใหม่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปหรือว่าเวลาผมไลฟ์เนี่ยนะครับทักทายที่มาชิกนะครับระบบจะได้แจ้งเตือนไม่งั้นระบบไม่เด้งนะฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้เนาะนะครับก่อนที่จะไป ชมนะครับเดี๋ยวมาดูในรอบที่ผ่านมาก่อนนะครับมาสรุปผลกันก่อนนะว่าเป็นอย่างไรนะมาชิกนะเป็นสูตรเป็นทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะมาดูในรอบที่ผ่านมาเลยก่อนนะครับจะได้เป็นไกด์เป็นแนวทางว่าสำหรับรอบนี้ชอบหรือไม่ชอบนะครับสำหรับรัฐบาลไทยผมเนาะสำหรับในรอบวันที่16นะครับ16 มิถุนายนที่ผ่านมาเนาะนะผมเด่น6กับ5นะครับสำหรับตัวเด่นในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับแต่ผมเด่น6เนาะนะครับสำหรับเด่นสุดนะผมเน้นที่6นั่นแหละนะครับผมเนาะนะครับผม รัฐบาลไทยเขาประกาศผลเนาะ39206นะครับ39206นะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมานะครับผมเด่นที่6นะครับผมเน้นที่6เนาะนะครับก็จะมาที่ เจาะที่เจาะ6006เนี่ยมาเจาะที่0660ตัวนี้นะครับนะครับจับคู่เนาะนะครับก็จะมาที่0660นี่แหละนะครับ เดินทางกลับนั่นแหละนะครับ มาในตัวกลับมาใน กลับนั่นแหละในมาชิกนะเนาะนะครับแล้วก็ ผมเน้นที่แล้วก็ผมเด่นที่62ด้วยนะครับผมเน้นที่62และเด่นที่62นี่แหละนะครับ ผมก็จะ ให้ระวังกระดกหัวนะครับก็จะ มาที่92 29ช่วงนี้เนาะนะครับก็จะมาช่วงนี้นะครับถือว่า สำหรับสายกระดกหัวถือว่า เด้งเลยนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมานะครับผมอ่ะนะครับเบิ้ลไม่ลงเนาะสำหรับรอบที่ผ่านมากลางวันยังไม่ลงลง1ตัวเนาะนะครับ379นะครับ ลงทั้ง9ลงทั้ง3นะครับสำหรับเดทกลางวันในรอบวันจันทร์ที่เขาประกาศผลนะครับผมอ่ะนะครับอันนี้คือ รัฐบาลไทยผมในรอบที่ผ่านมานะครับจะได้เป็นไกด์เป็นแนวทาง สำหรับในรอบวันที่1กรกฎาคมในมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับสำหรับรอบนี้นะครับผมลงคลิป ให้คลิปหนึ่งแล้วนะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา เน้นในตัวเด่นเนาะว่าจะ เด่นตัวไหนในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยผมประจำวัน ที่1นะครับเดือน7 68เนาะนะครับซึ่งประกาศผลตรงกับวันอังคารนะมาชิกอ่ะเขียนเด่นวันอังคารให้ก่อนเนาะนะครับ เด่นวันอังคารนะครับผม จะได้เป็นไกด์เป็นแนวทางนะครับ เด่นวันอังคารนะครับที่ผมใช้นะครับ นะครับ นี่นะครับ305นะสลับเด่นวันอังคารที่ผมใช้เนี่ยนะครับ305เนี่ยมาเช็คยังไม่ลงหนึ่งตัวต้องระวังไว้ด้วยเนาะนะครับสำหรับใน กำลังวันในมาเช็คนะถ้าใครที่ชอบก็ดูแล้วกันนะครับอ่ะในตัวเด่นผมเนี่ยนะครับผมเด่น2กับ0นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับเด่น2กับ0นะครับ ในผมเจาะไว้นะครับเด่น2ก็จะมี2 1 2 3 2 4นะครับเด่น2นี่ผมเจาะไว้2 1 2 3 2 4เนาะนะครับจับคู่นั่นแหละในมาเช็คถ้าเด่น0นะครับ08นะครับ09 01นะครับสำหรับเด่น0เนาะนะครับ นะครับสำหรับเด่น2นี่นะครับตัวเด่นผม24นะครับผมเน้น24นะครับสำหรับตัวเด่นเนาะนะครับสำหรับเด่น0เนี่ยนะครับ ผมเน้นที่09นะที่มาชิกนะครับนะครับชอบ เดินทางไปก็อย่าลืมเดินทางกลับนั่นแหละนะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็แคปไว้นะครับผมเนาะนะครับเปิ้ลก็22กับ00นะครับสำหรับช่วงนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเนาะนะครับเผื่อ นะครับเขากระดกหัวมานะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ นะครับสามที่นั่งก็นะครับ324นะครับ809แล้วก็901นะครับนะครับ นะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมประจำวันที่1กรกฎาคมนะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับสำหรับในตัวเด่นนะครับสำหรับ สายออกกำลังกายผมเนาะสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับ วันที่1กรกฎาคมเนาะนะครับนะครับผมเด่นนะครับ0ในสมาชิกเด่น0นะสำหรับรัฐบาลไทยนะเด่น0นะครับ รอง2เด้อ นะครับเด่น0นะครับสำหรับ ในวันที่1กรกฎาคมนะครับผมเนาะ ตรงใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมนะครับประจำวันที่1กรกฎาคม68นะครับ2002นะครับสลับตัวเด่นนี่คือว่าจับคู่ไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าบางครั้งเข้ามาเป็นคู่จับคู่มานั่นแหละนะมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับ21 23 24นะครับผมจับคู่ไว้เนาะแล้วก็08 09แล้วก็01นะครับตัวเด่นผมเน้นที่24แล้วก็09นะสำหรับในตัวเด่นนะครับที่ผมจับคู่ไว้เนาะนะครับระวังกระดกหัวเนี่ยนะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ นะครับชอบไหมนะครับแนวทางเบิ้ลก็22กับ00นะครับสำหรับแนวทางเบิ้ลเนี่ยนะครับเบิ้ลจะลงอีกไหมยังไว้ใจไม่ได้เนาะสำหรับแนวทางเบิ้ลกำลังวันยังไม่ลง1ตัวนะ305นะครับดูแล้วกันชอบไหมนะครับผม นะครับ แล้วก็3ตัวเด่นก็มี324แล้วก็809แล้วก็901นะครับสำหรับ3ไม่นั่งนะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมประจำวันที่1นะครับกรกฎาคม68เนาะนะครับก็ยังไงขอเป็นวันดีๆนั่นแหละสำหรับพี่มาชิกทุกคนไปด้วยกันละกันเนาะนะครับขอให้มาในชุดเจาะขอให้มาใน3ที่นั่งนะครับ นะครับผมนะครับ สำหรับขบวนด่วนผมนะครับสำหรับพี่มาชิกที่จะชมนะครับก็สามารถที่จะทักนะครับ แอดเขียวได้เลยนะครับ BT 827เนาะนะครับนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะนะครับใครสามารถที่ใครจะไปชมนะครับผมนะครับ คัดเน้นๆให้เนาะสำหรับรัฐบาลไทยรอบนี้นะครับหวังว่ารอบนี้คงจะนำพาสมาชิกโชคดีกับแนวทางผมไปดูกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ใจสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากพี่สมาชิกไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยเนาะนะครับสำหรับทุกกุมารไข่นะดูแล้วกันเดี๋ยวยังไงนะค่อยว่ากันนะครับสำหรับลูกกุมารไข่โชคดีเพื่อนทุกคนนะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ